เอาละครับเชื่อว่าหลายคนนะฮะมีความหวังกับเลขนะฮะทุกๆวันที่1กับ16ของเดือนนะครับบ้างก็เสาะหาเลขเด็ดนะครับจากที่ต่างๆนะครับบางคนนี่ก็ลงมือขัดถูนะฮะวัตถุหาตัวเลขหรือว่าตีตัวเลขจากสิ่งมีชีวิตแปลกๆอย่างเช่นหัวสามขาจิ้งจกสองหางนะฮะหรือว่าวันนี้ฝันอะไรนะฮะเขาบอกมีผีมีคนตายมาบอกก็ต้องลบ1บวก1อะไรก็แล้วแต่
แล้วคือเรื่องของเรื่องให้ฉันมา
เดี๋ยวคุณทำอะไร
ก็เขาบอกให้ยืนขัดเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดมาเมื่อกี้ไล่ยาวมานั่นคือตัวคุณเลยสรุปแล้วพูดถึงเรื่องหวยในฐานะคุณเป็นผู้เอ็กซ์เพรสเรื่องหวยเนี่ยที่ไหนดีที่ไหนเด็ดว่ามา
อ้าววันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูของดีทีเด็ดนะครับที่มูไนท์จัดหามาให้ชมกันดีกว่านะครับว่าที่นี่เนี่ยถือเป็นแหล่งนัดพบของบรรดาเซียนนักเสี่ยงโชคครับไปชมเลยครับ ของดีทีเด็ด
ความหวังของนักเสี่ยงดวง CMC นี้จะเปลี่ยนชีวิตเทพเจ้าแห่งโชคลาภจะบันดาลตัวเลขมงคล หากใครผ่านไปผ่านมาแถวสน.พลับพลาชัยโรงพักใจกลางกรุงเทพมหานครจะสังเกตได้ว่ามีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางเข้าออกสน.นี้อย่างไม่ขาดสายซึ่งแต่ละคนนั้นก็ไม่ได้มีความประสงค์จะไปแจ้งความหรือติดต่อราชการใดๆแต่กลับมีจุดมุ่งหมายที่จะเดินตรงขึ้นไปยังชั้น 4 ของอาคารซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮง ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเทพแห่งการเสี่ยงโชค และเหตุที่ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงตั้งตระหง่านอยู่บนชั้นดาดฟ้าของสน.พลับพลาชัยก็เพราะแต่เดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านของท่านนั่นเอง พ่อปู่เจ้ายี่กอฮงหรืออากงของนักเสี่ยงโชคท่านมีบรรดาศักดิ์เป็นถึงรองหัวหมื่นพระอนุวัตรราชนิยมเป็นเจ้าของโรงหวยกอขอในสมัยอดีตว่ากันว่านอกจากท่านจะชอบเล่นหวยแล้วท่านยังได้ให้ความสนใจในเรื่องวิชาคาถาอาคมเป็นอย่างมากทำให้ท่านกลายเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าจนมีผู้คนมากมายเลื่อมใสศรัทธาตั้งแต่ครั้งยังมีชีวิตอยู่และเมื่อเสียชีวิตลงจึงมีผู้สร้างศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงไว้บนโรงพักเพื่อให้ผู้คนเข้ามากราบไหว้และขอพรซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็ล้วนขอเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค
มาก็ไหว้จีกงก่อนนะนู่นเลยธูป5 ดอกเลยแล้วค่อยมาไหว้เสด็จเตี่ยหยีโกหงแล้วเสร็จก็มาปักหมึงซิ้งกระถางละดอกแล้วก็เข้าไปขอพรกับหลวงปู่เดี๋ยวเราอยากจะขออะไรเราก็เข้าไปขอ
วิธีการขอพรที่ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงก็ไม่ยากเย็นอะไรครับเริ่มจากจุดธูปไหว้ฟ้าดินแล้วก็นำเครื่องบูชาไปตั้งที่โต๊ะด้านหน้าของอากง สำหรับเครื่องบูชาที่นักเสี่ยงดวงนิยมมาถวายอากงนั้นก็คือพวงมาลัยดอกดาวเรืองหมากพลูและโอยัวหรือกาแฟดำโบราณไม่ใส่น้ำตาลซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่โปรดปรานของอากงเป็นอย่างมาก หากใครนำของเหล่านี้มาถวายก็จะมีโชคดีกลับไปอย่างแน่นอน เมื่อจัดถวายเครื่องบรรณาการตามความเชื่อแล้วก็เริ่มเสี่ยงดวงกันจากการเขย่า CMC นี่แหละครับ
เขาบอกต่อๆกัน ว่าศักดิ์สิทธิ์ เรื่องโชคลาภ ก็ตรงนี้เป็นที่ของแกแกก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละและรูปเก่าแกอยู่ที่สน.เพราะแต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้ไงนี่เพิ่งสร้างใหม่ รูปเก่าก็อยู่ที่สอนอยู่ที่ปอเต็กตึง และนี่แกสร้างใหม่แกก็เป็นรูปปั้น เนี่ยแล้วก็ทำใหม่เนี่ยทำใหม่หมดเลย เยอะมาก เยอะ เนี่ยแบบนี้ก็มาเยอะนะมาทีก็5-6 คนถ้ามาเป็นชาวต่างชาติก็มา คนเดียวก็มาคือเขาสะดวกเวลาไหนเขาก็มาเวลานั้นแต่ถ้ามันล็อกพอดีกันเขาก็มาเป็นทีมอย่างเงี้ย
จะขอพรอะไรก็แล้วแต่จะได้หมดนะคะ นี่ก็จะ ส่วนใหญ่จะขอสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขนะลูกหลานเรียนหนังสือเก่งขอโชคขอลาภก็เรื่องทีหลังพี่ส่วนใหญ่ของพี่นะคะ
เคยเห็นเขาบอกว่ามีเด็ก2 คนวัยรุ่นมาขอ หลวงปู่บนแค่ส้ม8 ลูกนะ ยังถูกตั้งเป็น ล้านเลยอ่ะ
จากเสียงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของอากงและเครื่องยืนยันจากนักเสี่ยงดวงที่กลับมาแก้บนเมื่อได้ตามสิ่งที่ขอแล้วทำให้ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลกันมาบนบานศาลกล่าวขอโชคลาภให้รอดพ้นจากความยากจนกันอย่างมากมาย
คนไทยก็เยอะนะแต่คนต่างชาติก็เยอะมาทีก็มากันถ้าต่างชาติมาเป็นเซตน่ะเซตหนึ่งก็รถตู้2 รถตู้3 รถตู้อย่างเงี้ย ขอ โชคลาภเงิน
รู้สึกพอขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่า สงสัยจะมีบุญมากขนลุกซู่เลยอ่ะ นั่งปู่อ่ะสงสัยจะให้ลาภกลับไปจริงๆอ่ะ
ท่านมีจริงฮะ กับเขาว่าบุญบารมีทานท่านให้ได้กับคนที่ทำความดีฮะ
ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของคนหาเช้ากินค่ำไปซะแล้วนะครับเพราะตราบใดที่ชีวิตยังต้องดิ้นรนหาทางอยู่รอดนอกเหนือจากทำงานหาเลี้ยงชีพแล้วโชคลาภก็ยังคงเป็นความหวังเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาเหล่านี้ให้สุขสบายได้ และแน่นอนครับว่าทุกๆวันที่1และ16ของเดือน นักเสี่ยงดวงที่มาขอพรกับอากงก็ยังเฝ้ารอว่าเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ประกาศออกมาจะตรงกับเลขในปลาย CMC ของตัวเอง
จะบอกว่าแปลกจริงๆนะฮะมีศาลของนักเสี่ยงโชคจริงๆแล้ว ทำไมไปอยู่ที่สถานีตำรวจ
ถูกต้องนะครับก็เรียกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะของคนที่มาที่นี่เนี่ยนะครับก็มาเพื่อที่จะขึ้นไปไหว้ท่านยี่กอฮงนะครับแต่ขึ้นชื่อนะว่าเสี่ยงโชคแล้วนั่นหมายถึงว่าก็มีโอกาสเสี่ยงที่คุณจะได้รับโชคหรือว่าอาจจะไม่ได้รับโชคก็ได้
เอาอย่างนี้ให้มันเป็นสีสันในชีวิตแล้วกัน
อืม
อย่าไปพึ่งอย่าไปหวังอะไรที่เป็นตัวเลขนึกออกไหมคนเราเนี่ยต้องทำมาหากินไม่ใช่วันวันนึงไปนั่งแต่ขูดขอหวยขออะไรทั้งวันเลย
อ๋อ นั่นไงนั่นไงแม่คนดี
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับมูไนท์ไปทำบุญจะไปพบกับพิธีกรรมที่หาดูยากกันในจังหวัดขอนแก่นจะมูอะไรกันที่ขอนแก่นพักกันสักครู่ฮะ